ดอกมะม่วงหิมพานต์ เพิ่งจะเห็นนะคะ ว่าน้องเวลาบานมันจะมีสีชมพู สวยอยู่นะ ยิ่งอันนู้นทั้งช่อใหญ่เลย สวยสวย ก็รอติดตามกันนะคะ ว่าเขาจะเติบโตไปยังไง อันนี้ยอดเล็กๆ น่าทานกับขนมจีน อันนี้ออกมาก็เป็นช่อดอกอีกแล้ว ช่อดอก ช่อดอกทั้งนั้นเลย อันนี้ อุ๊ย ย้อนแสง เหมือนจะแตกยอดค่ะ แต่ว่าจริงๆออกมาเป็นช่อดอก มีดอกเล็กๆบาน ที่อยู่สูงๆบานโดดเด่นเลยค่ะ แต่ว่าถ่ายไม่ค่อยถึง เอาช่อนี้แล้วกันใกล้ที่สุด โอ้ ท้องฟ้าสวยงามค่ะวันนี้ เยอะมาก โอ้ย ตรงไหนก็เจอ มุมไหนก็เจอ เจอทุกมุมเลย อันนี้ก็โดดเดี่ยวขึ้นมา ทุกยอด ทุกยอดจริงๆนะคะเนี่ย รอบต้นละ ว้าว อันนี้ ตายละ ไม่ลงสวนไม่กี่วันเอง สองวัน 3 วัน ลงมาแวบๆ ลงมาดูเฉยๆ แต่ว่าไม่ได้ลงมาถ่ายรูป โอ้โห น้องออกดอก ปีนี้มันน่าแปลกอยู่อย่างหนึ่งค่ะ ปีนี้คือ ผลไม้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ออกดอกเยอะมาก ดกแบบ ดกจัดจ้านเลยค่ะ มะม่วงที่บ้านทุกต้นเลยค่ะ แล้วก็มะยงชิด มะปรางทุกต้นเลยค่ะ ออกดอกกันแบบ เรียกว่า <laughs> มีแต่ดอก แต่ยังดีที่มีใบ ทุเรียนเทศ ชมพู่ <laughs> ทุกอย่างมีแต่ดอกทั้งนั้นเลย คือดอกทุกช่อ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร หรือว่าอากาศที่เขาแปรปรวนก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะติดมากน้อยแค่ไหน ต้องมาลุ้นกัน แดดเริ่มร้อนแล้ว น้ำค้างก็หายแล้ว ต้องมาเปิดน้ำนิดนึงค่ะ เพราะว่าเว้นไป2 วันแล้ว ที่ไม่ได้อะไรอะ ไม่ได้มารดน้ำ แต่ว่าน้องก็ยังอยู่ในระดับที่น่าพอใจ มีต้นนี้ค่ะ ต้องอัดหน่อย ต้นนี้กาแฟ รู้สึกว่าเขาจะขาดน้ำนิดหน่อย โอเค ร้อนแล้ว สวัสดีค่ะ